โอเคครับเพื่อนเสร็จเรียบร้อยผมอยู่นี่ในสวนลำไยเนี่ยนะฮะ กำลังจะเดินทางกลับมาถ่ายทำคลิปสวนลำไยเขาจักหน่อยแน่ เนี่ยครับตรงนี้ก็จะเป็นทางสาธารณะเนี่ยนะ เนื้อที่ทั้งหมดสี่ไร่กับอีกหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกตารางวานะฮะ อันนี้อะไรอันนี้มะเขือเทศ ผมอยู่ที่บ้านดอนตองนะเพื่อนนะ เนี่ยจะเป็นพื้นที่สวนเกษตรทั้งหมดเลยเนี่ยนะฮะ ปึ๊บ โอเคเดินทางกลับ กลับแล้วกลับแล้วไปเปิดร้าน เปิดร้านขายของต่อ โอเคครับผม การเดินทางขอขอบคุณนะฮะ สารปรับปรุงดิน My Power Green Plus ครับผมส่วนรายละเอียดและเบอร์โทรเดี๋ยวผมจะลงเบอร์ไว้ให้เนาะติดต่อกับพี่ประกิตได้เลยโดยตรงก็มีผลิตภัณฑ์หลายชนิดเลยนะเพื่อนนะ อันนี้ก็ถนนก็จะเป็นทางคอนกรีตเนี่ยนะฮะ ไปแล้วครับ อ่ะสวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆแล้วก็ เอฟ ซี ทุกๆท่านครับผม อ่ากราบขอพรเจ้าพ่อไซแล้วฮะเรียบร้อย อ่าผมอยู่ในแปลงที่ดินเนื้อที่สี่ไร่กับอีกหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกตารางวานะเพื่อนนะ อ่าเจ้าของที่ดินมีความประสงค์ต้องการจะขายที่ดินแปลงนี้นะฮะส่วนแปลงที่ดินอ่ะก็ตรงนี้เจ้าของเขามีการขุดเป็นบ่อน้ำเนาะเป็นสระน้ำเนี่ยนะฮะยาวมานี่เลย แล้วก็นี่ก็จะเป็นอ่าต้นไทรเนาะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นที่พักอ่าที่พักคนงานเนี่ยแหละฮะไว้หลบแดดหลบฝนเนี่ยนะฮะ อ่านู่นเลยเขาขุดไปถึงตรงนู้นฝั่งนู้นเนี่ยนะฮะ นี่มาถึงตรงนี้ แล้วก็มีต้นมะพร้าวอ่าก็จะเป็นคันคลองยาวไปเลย เอ่อในแปลงที่ดินประกอบไปด้วยลำไยทั้งหมดเก้าสิบต้นนะเพื่อนนะ อายุลำไยก็มีสิบปีอ่าบางต้นถ้าใหญ่หน่อยก็ยี่สิบปีนะฮะ อ่าเมื่อกี้นี้ผมเจอคุณลุงก็คุณลุงก็เป็นเจ้าของแปลงที่ดินเนี่ยนะเป็นญาติอ่าเป็นญาติไม่ใช่เป็นเจ้าของเป็นญาติกัน ส่วนหน้าแปลงความกว้างนะฮะยี่สิบห้าเมตรเนาะ อ่าตั้งแต่ท้ายรถผมมาเพื่อนยาวมานี่เลยปึ๊บ แล้วก็ไปถึงตรงนี้นะฮะที่เป็นเรือนพักเนี่ย ยี่สิบห้าเมตรนะเพื่อนนะ ตรงนี้ก็จะเป็นเรือนพักเอาไว้หลบแดดหลบฝนเอาไว้ทานข้าวเนี่ยก็จะประมาณนี้เนาะ อ่าส่วนใหญ่แล้วเกษตรกรก็ทำเป็นเพียงแค่เพิงพัก หลบแดดหลบฝนไว้ทานข้าวเท่านั้นเองเวลา ลมฝนมาเนี่ยนะฮะลำไย เอ่อพิกัดนั้นอยู่ที่ตำบลแม่แรงอำเภอป่าซางจังหวัดลำพูนนะเพื่อนนะ อ่าก็ มีการเจาะบ่อบาดาลแล้วนะฮะเรียบร้อย อ่าราคาต่อไร่อ่ะสี่แสนห้านะเพื่อนนะ อ่าทั้งหมดสี่ไร่กับอีกร้อยเจ็ดสิบหกตารางวานะเพื่อนนะอ่าสำหรับเพื่อนที่มีความประสงค์เนาะต้องการจะเป็นเจ้าของทรัพย์ชิ้นนี้ก็ยกหูสอบถามรายละเอียดอ่าเบอร์โทรของผมนะฮะศูนย์ แปด ศูนย์ หนึ่ง สี่ เจ็ด หก หก สาม สี่นะเพื่อนนะ เนี่ยครับ เจ้าของมีความประสงค์ต้องการจะขายด่วนๆกันไปเลยครับ ไร่ละสี่แสนห้านะเพื่อนนะ พิกัดอยู่ที่ตำบลแม่แรงอำเภอป่าซางจังหวัดลำพูนนะ เอ่อบ้านดอนตองนะเพื่อน จากถนนเส้นหลักเนี่ยซึ่งเป็นถนนลาดยางเนี่ยวิ่งเข้ามาในแปลงที่ดินเนี่ยเพียงแค่หนึ่งกิโลเองนะไม่ไกลนะฮะ ปึ๊บอันนี้พาเพื่อนชมแปลงที่ดินก่อนนะ เนี่ยก็จะเป็นลำไยมีทั้งสิบปีแล้วก็ยี่สิบปี ปะปนกันไปนะเพื่อนนะ เนี่ยนะฮะ แล้วก็ด้านหลังมีการเจาะบาดาลแล้วเรียบร้อยแล้วน้ำแรงมากๆเลยเพื่อน น้ำไม่อดแน่นอนเนี่ยนะฮะ ในส่วนของลำไย ประมาณสิบปีนะฮะเนี่ยเห็นไหม ปึ๊บ มีเพื่อนบ้านนะไม่เปลี่ยวนะ ด้านข้างก็เป็นแปลงเกษตรเหมือนกันนะฮะ เดี๋ยวเราไปชมในส่วนของท้ายแปลงกันเพื่อน อ่ะผมให้เพื่อนชมโฉนด รูปแปลงที่ดินเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะเพื่อนนะเห็นไหม เนี่ยนะฮะ เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าหน้าแปลงเนี่ยกว้างยี่สิบห้าเมตรนะเพื่อนนะเห็นไหม อ่าตรงนี้ก็จะเป็นน้ำในแปลงเกษตรอ่าที่เกษตรกรเขาปล่อยมาใช้ในในไร่ในสวนเนี่ยนะฮะเห็นไหมน้ำยังใสเลยดูดิ เนี่ยดูน้ำเพื่อน ด้านข้างนี่ก็เป็นเพื่อนบ้านนะอ่าเป็นแปลงเกษตรเพื่อนบ้านด้านข้างเนี่ยนะฮะ นี่น้ำยังแรงเลยนี่คุณลุงอยู่นี่ นี่มะม่วง มะม่วงเพื่อนบ้านเนี่ย ดู เก็บกินได้เพื่อนบ้านไม่ว่าแถวนี้เพื่อนบ้านใจดี เนี่ยดูดิสวัสดีพี่ นี่ดูน้ำเนี่ยเพื่อนสุดยอดไหม อย่างแรงเลย นี่ โอ้ สุดยอดไหมน้ำไม่อดแน่นอน ดูดิโอ้ยสุดยอดครับ อันนี้ก็คุณลุงก็เป็นเอ่อ เอ่อแปลงด้านข้างเนี่ยนะฮะนี่ เป็นไงครับดูน้ำแล้วเป็นไง นู่นท้ายแปลงไปอีกยาวไปอีก ทั้งหมดสี่ไร่กับอีกหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกตารางวานะเพื่อนนะ เห็นไหมเห็นน้ำแล้วเป็นไงฮะหายห่วง ห้าห่วงทนหายห่วงไหมเห็นน้ำแล้ว น้ำไม่เคยแห้งครับเมื่อกี้นี้ผมสอบถามจากคุณป้าป้าแรงก็ไม่แห้ง น้ำนี่มีใช้ตลอดเลย แล้วก็แปลงที่ดินมันจะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าตามที่ผมแจ้งตามโฉนดที่ผมให้เพื่อนชมใช่ไหมมันก็จะยาวไปนู่นเลย เนี่ยฮะ อันนี้ก็น่าจะเป็นลำไยยี่สิบปีประมาณเนี่ยผมดูจากต้นนะฮะ เนี่ยยี่สิบปีลำไยเป็นไง นู่นน่ะ แนวแนวเขตก็ไปนู่นเลย เนี่ยมีเสาอยู่ตรงนี้เพื่อนดูเห็นไหม ความกว้าง อ่าหน้าแปลงท้ายแปลงเนี่ยยี่สิบห้าเมตรนะเพื่อนนะ เนี่ยจะมีแนวเขตเนี่ยตรงต้นข่อยเนี่ยยาวมาเลยเห็นไหม นี่ มีไม้ปักอยู่เนี่ยเป็นแนวเขต ปึ๊บของเราฝั่งนี้ เนี่ยเราเป็นไม้เนี่ยยาวไปนู่น อ่าสำหรับเพื่อนที่มีความสนใจเนาะยกหูเลยฮะเอ่อย้ำราคาอีกครั้งหนึ่งนะเพื่อนนะราคาอยู่ที่ สี่แสนห้าหมื่นต่อไร่นะเพื่อนนะ นี่แล้วก็ท้ายแปลงก็จะมาสุดตรงนี้ เนี่ยนะฮะตรงนี้ ปึ๊บเนี่ยเป็นแนวเขตตรงนู้น แล้วนี่ก็ยาวไปนี่นะผมเดินอยู่ท้ายแปลงเนี่ยนะฮะ รูปแปลงที่ดินตามที่แจ้งเนาะเพื่อนนะก็เป็น รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะฮะ นี่ก็จะเป็น คันดินขึ้นมาของเราก็ฝั่งนี้เลยแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นท้ายแปลง ลำไยต้นใหญ่ประมาณนี้ก็ยี่สิบปีนะลำไยเห็นไหม ก็ส่วนใหญ่แล้วพอต้นมันใหญ่ก็จะมีการตัดแต่งกิ่งเพื่อทำสาวเนี่ยนะฮะ แล้วถ้าเกิดมีปัญหาดินอ่าแนะนำเลย ผลิตภัณฑ์นะฮะสารปรับปรุงดินชนิดเม็ดนะเพื่อนนะ My Power Green Plus เนี่ยแนะนำเลยให้ปรับปรุงดินก่อนเลย อ่าจากตรงนู้นยาวมายี่สิบห้าเมตรก็ถึงต้นข่อยเนี่ยนะฮะ แล้วก็ตรงขึ้นไปเลยอ่าจากหน้าแปลงนะฮะที่รถผมจอดอยู่อ่ะ อ่าโอเคนะเพื่อนนะ ก็มาชี้เป้ามาชี้เป้าถามว่าราคาแรงไหมปกติแล้วราคาส่วนใหญ่นะถ้าเป็นที่ดินแถวเนี้ยก็จะอยู่ที่ประมาณไร่หนึ่งก็ประมาณห้าแสนหรือห้าแสนกว่าแต่แปลงเนี้ยต้องการจะขายด่วนๆเลยเนาะก็อยู่ที่ไร่ละสี่แสนห้าเองนะเพื่อนนะสำหรับเพื่อนนั้นที่มีความประสงค์หรือต้องการรายละเอียดยกหูฮะศูนย์ แปด ศูนย์ หนึ่ง สี่ เจ็ด หก หก สาม สี่นะเพื่อนนะ พิกัดนั้นอยู่ที่บ้านดอนตองตำบลแม่แรงอำเภอป่าซางจังหวัดลำพูนนะฮะแล้วก่อนอื่นต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีในการสนับสนุนการเดินทางของช่องณวัฒน์ อสังหานะฮะ ผลิตภัณฑ์สารปรับปรุงดินชนิดเม็ด My Power Green Plus นะเพื่อนนะส่วนผลิตภัณฑ์อื่นๆอ่ะเป็นพวก อะมิโนเอนไซม์อ่ะแล้วก็จะมีปุ๋ยชนิดเม็ดผสมน้ำยี่สิบลิตรเนี่ยแล้วก็ฉีดพ่นทางใบก็ใช้ได้กับพืชไร่พืชสวนทุกชนิดเลยนะเดี๋ยวผมจะลงเบอร์โทรของพี่ประกิตไว้เพื่อนๆสามารถโทรไปหาพี่ประกิตเพื่อสอบถามรายละเอียดได้เลย อ่าเพราะว่าปุ๋ยชนิดนี้ก็ส่วนใหญ่แล้วก็ใช้กันโดยทั่วไปเพราะว่าเป็นปุ๋ยอินทรีย์นะเพื่อนนะไม่ใช่ปุ๋ยเคมีนะฮะนี่ เห็นไหมเห็นคุณลุงไหมเนี่ยน้ำอย่างแรงเลยตรงนั้นก็เป็นเพื่อนบ้านเห็นไหมฮะ โอเคนะครับเพื่อนๆ ไปแล้วครับผมส่วนรายละเอียดอ่าว่าห่างจากจุดสำคัญอะไรบ้างเดี๋ยวผมก็จะลงรายละเอียดไว้ให้เนาะเดี๋ยวเราชมภาพมุมสูงเพื่อประกอบการตัดสินใจนะเพื่อนนะ โอเคนะครับผม